สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC ช่องลอตเตอรี่นะคะ มาเจอกันอีกแล้ว โค้งสุดท้ายค่ะ วันหวยออก <laughs> ยังไม่ได้ลงสูตร 2ให้เลย เดี๋ยวลงให้ค่ะ สูตรทำมาแล้ว เดี๋ยวขอเขียนก่อนนะ สูตร 1ลงให้ไปแล้วเนาะ คลิปที่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวลงสูตร 2ให้ แป๊บนะจ๊ะ นะ ขอกระดาษสิ อันนี้มันเป็นวันที่ 1 เดือน 7 อันนี้พิมพ์ก่อน เดี๋ยวขอเขียนก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่ง สูตร 1เขียนไปแล้ว สูตร 2 สูตร 2งวดที่แล้วเข้าไหม เดี๋ยวดูก่อน สูตร 2งวดที่แล้วหลุดนะคะ มาดูมาตามงวดนี้ ถ้าหลุดก็มันจะหลุดแค่งวดหนึ่งสองงวด แค่นั้นมันก็จะมาปกติ แต่สูตร 1เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ สูตร 1 สูตร 1เข้า 64มันออก 46 แล้วก็เข้าที่ตัวหนึ่ง 17 เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งดูก่อน 41เขียนก่อน มันออกอะไร หวยออก 41ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ สูตร 1เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ สูตร 2หลุด แล้วเรามาตามสูตรนี้ เดี๋ยวเขียนให้ก่อนแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งบ่นกันนะคะ ว่าคุยเยอะ ขอเว้นตาหน่อย <laughs> มองไม่เห็น หวยออกวันที่ 16 เอ้า ไปเขียน 18ได้ไง เดือน 8 67 เดี๋ยวแอดเขียนสูตรให้ใหม่นะทุกคน เข้ามา 17งวดนะคะ สูตร 1เข้ามา 17งวดแล้ว งวดที่แล้ว มาตามต่องวดที่ 18จะเข้าไหม เลขอะไรมั่ง นะแป๊บนึงทุกคน 1 2 3 4 5 2 3 4 1 2 3 4 5โอเค 2 3 4 5แล้วก็มี 2 5 8 1ขอเขียนก่อนนะแต่ไม่ได้เขียนโชว์ในกล้อง แป๊บหนึ่ง 4 2 4 5รวมเขียนสูตรหนึ่งใหม่ 2 4 5 4 1 4 4วันนี้จะมา5หรือเปล่า58ป่ะ51 4 2 6 5 6 8 6 1 6 4 6 4 6 1 4ออกไปแล้ว แล้วก็8 2 8 5 8 8 8 1 8 4 0 2 0 5 0 8หรือจะมา0 0 1 0 4อันนี้คือสูตรหนึ่ง เดี๋ยวเขียนสูตร2ให้นะทุกคน สูตร2แป๊บหนึ่ง สูตร2วันที่16 8 6 7สูตร2เข้า มา15งวด15งวด หลุด งวดที่แล้วงวดเมื่อกี้หลุดนะคะ งวดที่แล้วหลุด มาตามต่อ หลุดก็หลุดแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็มา หลุดสักงวดสองงวดแค่นี้แหละค่ะ ยังไม่ถึง3งวดหรือไม่ก็งวดเดียวก็มาเหมือนเดิม โอเค1 2 3 4 5 6 5มาดูว่ามันจะตรงกันไหม9 0เอ้ยไม่ใช่ 2 5 8 0 1 1 2 3 4 5โอเค พูดคนเดียวจ้า 5 2 5 5ชนนะทุกคนเลข5นี้ชนกันนะมันจะมา5หรือเปล่าไม่รู้ มันชนกับสูตร1ด้วย6 2 6 5 6 8 6 0 6 1 9 2 9 5 9 8 9 0 9 1 0 2 0 5นะ0 8 0 0 0 1เอาละเลข 2 2 2 5 2 8 2 0 2 1โอเคเสร็จแล้วจ้ะ กลับมาแล้ว ช้าหน่อยแต่มาช้าหน่อยโค้งสุดท้ายแต่มานะจ๊ะ มาดู มาแล้วมาแล้วคัดออก ตอนแรกอะแอดเพิ่ม สูตรหนึ่งเพิ่มไปแต้มมันก็จะมีประมาณ6 6เนาะ1 2 3 4 5 6แต่แอดเอาออกแอดไม่เพิ่มดีกว่าถ้ามันจะออกมันก็ออกก็เลยไม่เพิ่ม ก็คือสูตรนี้ก็สูตรนี้ก็คือไม่เพิ่มแล้วมันก็จะมีประมาณ5ตัว1 2 3 4 5เหมือนเดิมโอเคค่ะ เหมือนลงไปคลิปที่แล้วอ่ะเพิ่มสูตรมันก็เลยมี6ตัว ก็เลยเอาออกไม่เพิ่มดีกว่า ถ้ามันจะออกมันก็ออก เนาะ มาชน0ชนกันไหมชน2ชน8ชนขอกลมๆไว้ดีกว่าเนาะจะได้ไม่ งงกัน8ชน5ชนนี่5ก็ชน ไม่ชนก็มาได้นะทุกคน5ชน6ชนเอาละ9ไม่ชน1ชน 4ไม่ชน สูตร1ติด4สูตร2สูตร2 9เอาละ ไม่ชน สูตร1มี4แต่สูตร2ไม่มี4นะคะก็คือไม่ชน4กับ9แต่ก็มีสิทธิ์มาได้นะคะเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วมันไม่ชนมันก็ยังมาเลยอย่างไหนนะ เดี๋ยวนะ ขอดูงวดที่แล้ว ถ้าคนเข้ามาใหม่นี่งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันมี สูตร1มันมี8มี4มี7เนาะ แล้วก็สูตร2มันจะมี3 9 2มันไม่ชนกัน แต่มันก็มาที่หลัก4เห็นไหม มันก็มาตัวที่ไม่ชน อันนี้6ก็ชนแต่มันก็จะมันอันนี้มันมี6 4แต่อันนี้อ่ะมันไม่มีแต่มันชนกันที่6เฉยๆดูนะเอาแคปไว้ดูก็ได้งวดที่แล้วนะ อันนี้งวดที่แล้ว มันเข้าเนี่ย อันนี้หลุด เข้าที่6อย่างเดียวหลุดมันไม่มี4ไง เราก็มาดู เอาละงวดนี้ อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี4อันนี้ไม่มี9มันก็มีสิทธิ์ที่จะมาเราก็ใส่ไปสัก94อ้าวมันไม่ชนกัน ใช่ไหมแถมให้นะ94โอเคเนี่ยเพราะมันไม่ชนกัน <laughs> มันไม่ชนกันแล้วก็จับมาอย่างนี้ นะทุกคน แล้วโค้งสุดท้ายเราจะมาคัดกันยังไงดี มา ดูหวยวันเข้าทุกงวดนะทุกคนงวดที่แล้วก็เข้าที่6อันนี้เลขวันมันจะมี0มี2มี6ลองมาก็2แต่มันชนกันที่นี่ เนาะ แล้วทุกคนคิดว่า6มันจะมีอะไรมั่งนี่ แอดจับให้แล้ว ถ้าหลัก6จับเอาของ เอาตามสูตรแอดนะ เดี๋ยวแอดจับให้แป๊บนึง มันมี6อะไรมั่ง62 65ไปแล้ว68 60 61 61 64 64มันออก46อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วมันออกไปแล้วมันไม่น่าจะมา หรือใครชอบจะตามก็ไม่ว่าเนาะ ใครจะตามก็ไม่ว่า แล้วก็67 96มีไหม เดี๋ยวนะ96ไม่มี อันนี้494อันนี้ชนกัน ขอใส่ ให้9อันนี้ขอใส่ให้9 4แล้วก็96นะทุกคน ที่เน้นหวยวัน ศุกร์ส่วนมากมัน จะมา9 0เหรอ หลักศูนย์นั่นก็มีสิทธิ์มาก็คืออันนี้ หวยวัน หลักสองเหรอ หลักสองเดี๋ยวแอดดูก่อนนะ เลขวันสอง นี่2 6 2 5 2 2ไม่น่าจะมาหรอก แต่ชอบ9จังเลย1เหรอ ก็อาจจะมีสิทธิ์191อ่ะ แอดให้ไปที่91นะ ที่มันชนกับสูตรนะสูตรอันนี้มันมี1อันนี้มันมี6เนาะ แอดจะจับที่มันชนกันนะแล้วก็92แล้วก็90ไอ้ที่กลมนี้คือกลมที่มันตรงกับหลักนี้นะมันยังไม่หลุดนะเลขวันแต่งวดนี้แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ ถ้าหลักหนึ่งนี้ก็จะมีเยอะหน่อย91อันนี้ก็ตัวเดียวกัน41อันนี้ออกไปแล้วไม่ต้องเอา01 71นะ ก็ประมาณนี้ ถ้าหลักศูนย์ก็ อันนี้ก็9009แค่นี้ ถ้าเลขวันนะเลขวันนะ72 92เอา92มันก็อยู่มันก็ตัวเดียวกันกับอันนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะเลขเด่น เนาะ เลขเด่นมันมี0มี2มี6เลขวัน มี0มี2มี6ถ้าหลักศูนย์นี่ก็เยอะหน่อยเนี่ย หลักศูนย์ แอดตัดนะ04ใครจะเอาก็เอา ก็จะ หลักศูนย์หลักหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้41 51 61 81 01ถ้าหลัก6ก็62 65 68 61 64เอาไปที่68แล้วก็1ก็เอาไปที่91แต่แอดชอบ91กับ90ก็95ซื้อลอตเตอรี่จะอั้นไหม แล้วก็เลข2คือชอบหลัก9อ่ะแอดชอบ9งวดนี้ไม่รู้เป็นไร แต่มันแหวกแนวนะมันไม่ชนกันเนี่ย แต่ชอบ9 แต่มันชนกันอะไรรู้ไหม50แต่มันไม่มานานแล้วนะคะนี่05ชนกันนี่ ถ้าแอด เล่นแอดก็จะเล่นหลัก9ก็คือถูกก็ถูกไม่ถูกก็ คือจะชอบ9แต่มันไม่มี ในหวยวันมันมี0 2 6ถ้าเล่นหลัก9แอดก็จะ92 96มันไม่มีในนี้นะแต่แอดก็จะเอา96 96แล้วก็90 91ถ้าจะเอาเลขตามวันเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ตามวันมันก็จะมี90 91 96 95 92แค่นี้ ที่มันชนวันหน่อยมันมี6มันมี1มี0มี2แล้วก็71 71มีไหมไม่มีในสูตรไม่มี51 15 50 05ก็มีสิทธิ์05 50มันชนกันไง แค่นี้แหละ ที่สรุปมา แต่ถ้าใครชอบเลขไหนก็จับนะคะถ้าไปดู ของอาจารย์ดังๆได้เลขเด่นไหนมาจับเอาตามนี้นะคะมันเข้ามันก็จะเข้าตลอด เลขมันเยอะเยอะไหมมันก็เยอะจริงค่ะแต่เราเอามาเป็นแนวทางให้เราไปซื้อ หมดทุกตัวนี้ก็เจ๊งตายเลยพอมัน ซื้อไม่ได้เราต้องมาคัดออกอีกทีหนึ่งเนาะ คัดเอาแค่ตัวเด่นๆเอาเป็นแค่แนวทางให้เราจับเลขได้ซื้อกัน ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะอันนี้คือแอดซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ขอให้ถูกขอให้ FC ทุกคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ด้วยเถิดสาธุ และขอ ให้ทุกคนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ